Welcome to Thailand Friendly Design Expo. Thailand Friendly
Krisana ทัวร์ยกล้อและพันธมิตร Friendly Design and Tourism for All รวมพลังทุกภาคส่วน ร่วมกันขับเคลื่อนประเทศไทย มุ่งสู่เป้าหมายเมืองศูนย์กลางสุขภาพนานาชาติ เมืองไมซ์เพื่อทุกคน เมืองท่องเที่ยวที่ไม่ทิ้งใครไว้ข้างหลัง และเมืองอารยสถาปัตย์เพื่อคนทั้งมวล เตรียมพร้อมพบกันปลายปีนี้ในงาน Thailand Friendly Design Expo สองพันยี่สิบสาม Health Innovation MICE and Tourism for All มหกรรมอารยสถาปัตย์นวัตกรรมสุขภาพ และการท่องเที่ยวเพื่อคนทั้งมวล ครั้งที่ เจ็ด เจาะลึกธุรกิจสินค้า นวัตกรรม และบริการเพื่อสุขภาพ คุณภาพชีวิตอยู่ดีกินดี การท่องเที่ยว โรงแรม ธุรกิจไมซ์และการออกแบบที่เป็นมิตรกับคนทั้งมวล จัดใหญ่ไฟกระพริบ อลังการประเทศไทยในเวทีโลก พบกันวันที่ เจ็ดถึงสิบ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ณ ฮ หนึ่งศูนย์ศูนย์ถึงหนึ่งศูนย์หนึ่ง จัดเต็มพื้นที่กว่า หนึ่งหมื่นสองพัน ตารางเมตร ที่ศูนย์นิทรรศการและการประชุมไบเทคบางนา กรุงเทพมหานคร
Friendly Design Expo ทั้งหญิงและชาย เชิญแวะมาผ่อนคลาย สะดวกสบายเที่ยวชมช้อปปิ้ง